สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับ Tecnomatix Plant Simulation กัน แน่นอนว่าในการออกแบบกระบวนการผลิตนั้นมีปัจจัยต่างๆ ที่ต้องคำนึงถึงมากมายนะครับเราจะทำอย่างไรให้เราทราบได้ว่าเราไม่ได้ลืมกระบวนการผลิตกระบวนการใดหนึ่งไปนะครับในส่วนของ Ramp Up Curve นะครับไม่ได้มีการประเมินที่สูงจนเกินไปจำนวนเครื่องจักรสเปคของเครื่องจักรสามารถเลือกในจุดที่เหมาะสมแล้วนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของ production rate เองมีการคำนวณที่ถูกต้องแม่นยำจะดีกว่าไหมนะครับถ้าเรามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องของการ simulation นะครับสามารถจำลองรายการผลิตได้ตั้งแต่ขั้นตอนในการออกแบบนะครับนอกนั้นยังไม่พอยังช่วยในเรื่องของการนำรายการผลิตจริงนะครับขึ้นมาศึกษาแล้วก็หาจุดบกพร่องเพื่อพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้อีกนะครับผมขอแนะนำให้รู้จักกับ Tecnomatix Plant Simulation นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่นำเอาประสิทธิภาพในการประมวลผลของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับขึ้นมาวิเคราะห์นะครับระบบการผลิตของเราเพื่อหาปัญหาแล้วก็ ทำการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปอีกได้นะครับการนำ Tecnomatix Plant Simulation ไปใช้นั้นนะครับก็จะสามารถช่วยให้หลาย ๆ บุคลากรในโครงการเนี่ยนะครับมีการทำงานที่ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็สะดวกยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นในกลุ่มของ Engineer นะครับก็สามารถนำตัว Tecnomatix Plant Simulation เนี่ยไปใช้นะครับสร้าง scenario ต่างๆ ในการผลิตเนี่ยเพื่อมา compare กันได้ว่า ไป way ไหนถึงจะดีที่สุดนะครับหรือว่าเอาไปใช้ศึกษาในเรื่องของ impact of change นะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับส่งผลยังไงนะครับดูในเรื่องของการทำ line balancing นะครับศึกษาในเรื่องของการทำ simulate ramp up production นะครับหรือว่าเอาไปใช้ในเรื่องอื่น ๆ ได้อีกมากมายนะครับมาดูในส่วนของ production manager กันบ้างนะครับ production manager ก็สามารถนำตัว Plant Simulation เนี่ยไปใช้ศึกษาในเรื่องของการจำลอง daily production ได้นะครับ ดูแผนการผลิตรายวันนะครับ ดูในเรื่องของ impact of change ถ้ามีการคนงานขาดไปนะครับ ถ้าเครื่องจักร down จะทำอย่างไรนะครับ จะส่งผลยังไงกับ product จะส่งผลยังไงกับโปรเจกต์นะครับ ดูในเรื่องของ resource planning นะครับ การวางแผนกำลังคนนะครับ การวางแผนเครื่องจักรต่างๆนะครับ ดูในเรื่องของ maintenance plans ก็ได้นะครับ หรือว่าศึกษาในเรื่องของ shift model นะครับ การเข้างาน การเปิด OT ต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับในส่วนของ Logistics นะครับ Logistic Manager เองนะครับก็สามารถนำตัว Plant Simulation เนี่ยไปศึกษาการเคลื่อนไหวของชิ้นงาน ได้ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็น raw material จนเสร็จเป็น finish good ออกไปจากโรงงานได้เลย เรียกว่าสามารถจำลองการเคลื่อนที่ของ product ของเราเนี่ยนะครับได้ครบวงจรเลยนะครับ ที่พูดมาอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ benefit นะครับที่ทางลูกค้าของ Plant Simulation เนี่ยนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์นะครับ พบว่าเมื่อนำ Plant Simulation ไปใช้แล้วเนี่ยนะครับสามารถลดในส่วนของ inventory แล้วก็ cycle time ได้มากถึง 60%นะครับ ช่วยเพิ่ม productivity แล้วก็เพิ่ม production facility เนี่ยมากถึง 20%นะครับ ลดในส่วนของความเสี่ยงในการลงทุนต่างๆนะครับ ช่วย optimize system นะครับให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มในส่วนของ utilization ของระบบนะครับให้เครื่องจักรทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น และที่สำคัญนะครับช่วย ลดในส่วนของเม็ดเงินลงทุนได้มากสูงสุดถึง 20%เลยนะครับนอกจากนี้นะครับตัว Plant Simulation เองนะครับก็ยังมีฐานลูกค้าอยู่ทั่วโลกนะครับในหลาย ๆ กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับอย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมอุปโภคบริโภคนะครับอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับหรือแม้แต่ทางสนามบินต่างๆเองนะครับก็มีการนำตัว Plant Simulation เนี่ยไปใช้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าท่านใดสนใจ Product Tecnomatix Plant Simulation นะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage ISID Thailand หรือที่เว็บไซต์ isidsea.co.th ขอบคุณครับ